สวัสดีครับกลับมากันแล้วเนาะกับช่องนาคาฉึกๆผมนาคานั่นเองวันนี้ผมจะมารีวิวขนมแปลกมาก <laughs> ไม่ใช่ขนมอะไรที่แปลกมากหมายถึงแบบตัวเองมารีวิวขนมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะหยิบขนมให้ดูก่อน นี่ขนม ขนมทั้งหมด เป็นขนมอันนี้เป็นช็อกโกแลตช็อกโกแลตเพียวๆนะอันนี้เป็นช็อกโกแลตแล้วก็เคลือบด้วย <laughs> ไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตเคลือบเยลลี่เนาะอันนี้มีสองอันขยับ ที่รีวิวเนี่ยเพราะว่ามันลดราคานะ ปกติราคาเต็มสามสิบเก้าบาทเราซื้อที่โลตัส แต่ไม่รู้นะว่ามันเป็นเซลล์ทุกสาขาหรือเปล่าปกติกล่องละสามสิบเก้าบาททั้งสองอันเลยแต่อันนี้มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็ตกกล่องละยี่สิบเนาะก็คือถ้าเป็นราคาเต็มเราก็คงไม่ซื้อมาเคี้ยวเล่นอยู่แล้ว <laughs> เออก็อันนี้เห็นว่ามันลดราคาแล้วก็แบบเป็นขนมวัยเด็กที่เราแบบ เราชอบมากเลยนะเออมันอร่อยมากเลยตอนที่วัยเด็กแล้วพ่อแม่ซื้อให้กินเราชอบมากมันอร่อยแบบเข้าใจขนมวัยเด็กที่เรากินแล้วแบบมันรู้สึกแบบปลาบปลื้มแบบอร่อยจังเลยขนมนี้มันอร่อยจังเลยแต่ตอนเด็กๆเราได้ค่าขนมไปโรงเรียนวันละห้าบาทสิบบาทซึ่งอีนี่สามสิบสี่สิบเราจะไปซื้อยังไงอันนี้เป็นกล่องเล็กด้วยนะมันไม่ใช่กล่องใหญ่เข้าใจ feel ไหมเด็กก็ต้องการที่มันกินขนมเยอะๆห่อใหญ่เออเราก็ไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้อยู่แล้วนานๆปีนึงพ่อก็จะซื้อให้กินสักกล่องนึงเออเราก็แบบพอเห็นพอพอเห็นเซลล์ใช่ไหมเราก็อยากจะซื้อมากินแต่ซึ่งถ้าซื้อมากินเฉยๆเนี่ยเราก็แอบเสียดายนะเราก็เลยแบบเออทำคลิปรีวิวดีกว่าจะได้แบบมีคลิปด้วยเนาะเก็บไว้ดู แล้วก็ มีสองรสนะอืมเดี๋ยวเริ่มที่ช็อกโกแลตก่อนดีกว่าเนาะเออ ช็อกโกแลตเนี่ยเราไม่แน่ใจนะว่าตอนเด็กๆพ่อแม่เคยซื้อให้กินไหมแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยเคยซื้อให้กิน ตื่นเต้นอ่ะเออมันเหมือนเป็นขนมวัยเด็กของของคนแก่ <laughs> เราก็เริ่มมีอายุแล้วเนาะแล้วเนาะแบบพอมันแบบได้กินขนมวัยเด็กเราก็นึกถึงเด็กๆสมัยตัวเองเป็นเด็กอ่ะเออ เดี๋ยวขอรีวิวก่อนนะอันนี้ก็แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะ เทต้องต้องเทอ่ะ <laughs> ไม่เคยรีวิวเลยอ่ะเทแล้วก็ นี่อืม หยิบหยิบเป็นชิ้นๆน่าจะน่ารักกว่าเนาะ มันจะเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยเออเขาจะ feel ไหม จะมันจะโชว์ยังไง <laughs> ไม่เคยรีวิวเลยอ่ะมันก็จะเป็นชิ้นอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกินกันกินทีห้าชิ้นเลยแล้วกัน อร่อยมาก อร่อยอร่อยอร่อย ใครที่กินช็อกโกแลตอ่ะชอบกินช็อกโกแลตแนะนำซื้อซื้อเลยแต่ว่ามันก็จะหวานนิดนึงนะมันมัน มันไม่ได้เหมือนแบบ dark chocolate อ่ะอันนี้มันเหมือน milk chocolate แบบเป็นนม ช็อกโกแลตกับนมมันจะไม่ได้ช็อกโกแลตแบบขมอ่ะเข้าใจ feel ไหมมันก็อร่อยอร่อยอยู่อร่อยอยู่ใครที่แบบชอบกินช็อกโกแลตก็ซื้อได้ขอ ขอขอกินก่อนอีกอีกแป๊บนึง <laughs> เป็นการรีวิวที่แบบฉันอยากกินก็จะกินนะขอกินขอกินอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ย มันอร่อยจริงๆลองต้องลอง แต่ถ้ามันไม่ลดไม่ลดราคาหรือหรือถ้าแบบมันมันสูงราคาสูงเกินไปสำหรับบางคนก็ไม่ต้องซื้อเราเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่แบบซื้อขนมมาเคี้ยวเล่นกล่องละสี่สิบได้อะเราเข้าใจ feel เพราะถ้ามันเป็นราคาเต็ม เราก็ไม่ซื้อเราซื้อตอนที่มันหนึ่งแถมหนึ่งเท่านั้นไม่หนึ่งแถมหนึ่งก็ไม่ซื้อซึ่งเราเกิดมายี่สิบห้าปีแล้วอะเราเพิ่งเห็นว่ามันหนึ่งแถมหนึ่งคิดดู ขอกินหน่อย อ่า ไม่อ้าปากให้ดูนะ <laughs> ไม่อ้าปากเคี้ยวให้ดูนะ เดี๋ยวจะบอกว่า อร่อยคนที่ชอบกินช็อกโกแลตไม่ควรพลาดสิ่งสิ่งนี้จริงๆเพราะว่ามันอร่อยมากอร่อยจริงๆแล้วก็อันนี้เป็นช็อกโกแลต เคลือบ <laughs> พูดผิดเลยเจนเยลลี่เคลือบด้วยช็อกโกแลตคือเยลลี่อยู่ข้างในแล้วก็เป็นช็อกโกแลตเคลือบอยู่ข้างนอกแต่เราไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้เหลืองๆเนี่ยชั้นเนี้ยมันคืออะไรหรือมันมีหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเยลลี่ไอ้ช็อกโกแลตแล้วก็เป็นเยลลี่สตรอเบอรี่เลยข้างในเดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะ ไม่คิดถึงตอนเด็กเลยอะเออสมัยแบบเป็นเด็กเนาะเด็กอยากกินอะไรก็ มีความสุข เวลาได้กินขนมก็มีความสุขแล้ว อันนี้ก็จะเป็นชิ้นอย่างนี้นะเออ เป็นช็อกโกแลตแต่อันนี้คือจะใหญ่กว่าอันนู้นอันนู้นจะเป็นเล็กๆอันนี้จะเป็นก้อนกลมๆแต่เราเดาว่ามันน่าจะมีข้าวพองอยู่อีกชั้นหนึ่งหรือเปล่าเราไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวเราจะลองกัดแล้วเราจะลองให้ดูนะ ก็ขอขอโทษด้วยนะถ้าแบบถ้าใครที่แบบดูแล้วแบบมันไม่น่ากินเลยทีอะไรเงี้ยเออ เราอยากให้ดูจริงๆว่ามันชั้นข้างในมันเป็นไงแต่ขอลองกัดกัน มันเป็นสตรอเบอรี่เยลลี่สตรอเบอรี่ข้างในแล้วก็ชั้นต่อมามันจะเป็นเหมือน เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่มันอร่อยอ่ะเขาจะ feel ไหม <laughs> อร่อยมาก อร่อยอ่ะอร่อยมากจริง ขนมเป็นขนมวัยเด็กที่แบบอยากซื้อนะตอนเด็กอยากซื้อมากเลย ซื้อไม่ได้ไม่มีตังค์ <laughs> เออพอโตขึ้นมาขอซื้อหน่อยขอซื้อสักสองกล่องก็ได้รอมาเซลล์ก่อนอร่อย ผมจะมาวิเคราะห์นะ ความหวาน ก็หวานแต่สำหรับเด็กคืออร่อย แต่สำหรับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยก็ก็คือแบบหวานเกินไปแน่นอนคนที่ไม่ชอบกินหวานก็ อาจจะไม่ถูกใจสิ่งสิ่งนี้แต่ซึ่ง เรากินได้ไม่มีไม่มีปัญหาเพราะมันอร่อย ส่วนชั้นเยลลี่ เหนียวหนุบกำลังพอดีไม่เหนียวไปไม่แข็งไปเป็นความแข็งและความนุ่มที่พอดีคำมาก เราไม่รู้จะบรรยายยังไงเพราะว่ามันอร่อยใครที่เคยกินก็จะรู้ โฆษณาให้ก่อน อืม อร่อยมากเลย เดี๋ยวเราให้คะแนนดีกว่าเนาะว่าแต่ละตัวให้คะแนนเท่าไหร่ อันนี้ ให้คะแนน ห้าแล้วกันห้าเต็มห้า ห้าเต็มห้าไปเลยความหวานความนุ่ม อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตที่แบบนุ่มนุ่มละมุนเคี้ยวแล้วก็แบบนุ่มหนึบๆอืมนุ่มละมุนอ่ะไม่ไม่แข็งแล้วก็ไม่เหลวเกินไป มหัศจรรย์ใช้คำว่ามหัศจรรย์ <laughs> อร่อยมากอร่อยแบบอร่อยจริงๆต้องลองใครที่แบบชอบสายช็อกโกแลตห้ามพลาดจริงๆนี้ สามารถซื้อได้ที่ เราซื้อที่โลตัสอะเราไม่แน่ใจนะว่าเซเว่นมีหรือเปล่า แต่พวกบิ๊กซีหรือโลตัสมันก็น่าจะมีอยู่แล้วที่ที่ใหญ่ๆหน่อยเออ เซเว่นก็น่าจะมีแหละมั้งไอ้สองรุ่นนี้เราเคยเห็นเซเว่นอยู่เออในเซเว่นเราก็เคยเห็นอยู่นะแต่ไม่มันไม่ได้มีทุกสาขาอยู่แล้วบางสาขาก็มีหรือไม่มีลองไปดูเอาเนาะแต่อันเนี้ย ห้าเต็มห้าความหวานความนุ่มลิ้นความนุ่มหนักของช็อกโกแลต เอาไปเลยคะแนนมันต้องให้ห้าเท่านั้นเข้าใจ feel ไหมให้ต่ำกว่านี้ไม่ได้จริงๆอันนี้ส่วนอันนี้ โอ้ อร่อยมากอันนี้ก็อร่อยจะถามว่าไหนอร่อยกว่ากันแล้วก็อร่อยทั้งคู่แล้วแต่คนชอบเราต้องลองกินทั้งคู่ อันนี้เราจะให้คะแนนก่อนเนาะ คะแนนอันนี้ก็คือเต็มห้านะก็ให้ห้าอร่อยมากถึงมันจะแอบหวานไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับเราไม่ได้มีปัญหาในความหวานเพราะเรากินได้อยู่แล้วอยากอยากตายเพราะเบาหวานอยู่แล้ว <laughs> เราเล่นนะคือมันอร่อยจริงๆมันเหมือนมันอร่อยมากเลยนานๆกินทีแล้วกันจะได้แบบ น้ำตาลในในเลือดจะได้ไม่เยอะเกิน <laughs> มันหวานอยู่มันหวานอยู่ก็ส่วนผสมของทั้งสองตัวนี้คือบอกเลยอันนี้ช็อกโกแลต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ตีไปสี่สิบนะอันนี้ก็ช็อกโกแลต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็คิดดูนะช็อกโกแลตครึ่งลูกก็ตีไปครึ่งหนึ่งอ่ะก็คือเป็นน้ำตาลแล้วเอาง่ายๆครึ่งหนึ่งของเม็ดนี้ก็เป็นน้ำตาลแล้วไม่ต้องคิดแบบเป็นสัดส่วนเยอะเอาง่ายๆก็ตีตีแบบเลขกลมๆก็คือครึ่งครึ่งลูกครึ่งเม็ดก็คือน้ำตาลทั้งก้อนแล้วเออ ถ้าโอเคในการกินก็ก็อร่อย ห้าเต็มทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาในรสชาติหรืออะไรเลยแต่มีปัญหาอย่างเดียวคือเมื่อไหร่จะหนึ่งแถมหนึ่งอีกเราจะได้ไปซื้อซึ่ง เราซื้อหนึ่งแถมหนึ่งทีเดียวหมดเลยก็ไม่ได้เข้าใจ feel ไหมเราไม่มีตังค์ <laughs> ไม่มีค่าขนมแล้วเราก็เอาค่าขนมไปซื้อขนมไปซื้อของกินเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อขนมเยอะที่มันเซลล์แล้วก็ชอบซื้อขนมมากินอะไรเงี้ยต้องรอให้มันหนึ่งแถมหนึ่งหรือว่าใครที่มีโปรขนมอะไรเงี้ยช่วงเนี้ยแบบพวกโลตัสเทสโก้ โลตัสแมคโครบิ๊กซีเซเว่นอะไรเงี้ยหนึ่งแถมหนึ่งหรือลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะเราจะได้ไปหาขนมอร่อยๆมากินให้รีวิวโชว์อีกเนาะก็สำหรับ อันนี้ก็คือเป็นคลิปรีวิวคลิปแรกเนาะเราไม่แน่ใจว่า มันจะสนุกหรือมันจะโอเคไหมแต่ว่าฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ขอห้าไลค์เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิวขนมหรือว่ารีวิวอย่างอื่นอีกในคลิปหน้านะ ขอห้าไลค์เท่านั้นสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาเข้ามาดูนาคาฉึกๆ channel บ๊ายบาย